อ่ะขออีกทีหนึ่งนะครับ ดังๆกันนะพี่พร้อมกันเลยนะ บู้จเด็ศจันทราเบอร์อะไรครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอแนะนำตัวนะครับ ก็ เดี๋ยวผมแนะนำตัวนะครับ บางทีผมไปลงพื้นที่มีคุณยายนะครับ ถามว่าไอ้หนูเองเป็นใครมาจากไหน ทุกท่านครับ มองให้ชัดๆครับ ผมบู้จเด็ศจันทราเป็นลูกครึ่งครับ ดูหน้าได้เลยนะครับ ผมเป็นลูกครึ่งบ้านคลองบางกระทุ่มนะครับ ขอบคุณครับ ตกใจกันใช่ไหม นะครับ ผมนะครับ จบการศึกษานะครับ โรงเรียนชายพิษณุโลกพิทยาคมนะครับ จบปริญญาตรีและปริญญาโทมนเรศวรนะครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่ครับ ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับ จะมาขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เหตุผลสามข้อทำไมต้องเลือกบู้จเด็ศจันทราครับหนึ่งครับ ผมเคยทำโครงการนะครับ แบ่งปันรอยยิ้ม เคยได้ยินกันไหมครับ เอารถเข็นมาขายจ่ายได้ด้วยรอยยิ้มนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเห็นผมผ่านหน้าผ่านไปผ่านมานะครับ อย่างที่สองครับ ผมเป็นคนจิตอาสาครับ เคยทำร่วมกตัญญู เดี๋ยววันนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้ว สามสี่ วันที่แล้วเคยได้ข่าวคนจมน้ำไหมครับ ที่แม่น้ำน่านนะครับ ที่ออกข่าวไป ผมเล่าอย่างนี้ครับ วันนั้นน่ะ ผมขึ้นรถหาเสียงอยู่ครับ กับ พวกพี่ๆกำลังลงพื้นที่หาพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ก็มีการขึ้นรถปราศัยอยู่ เสร็จแล้วครับ สิ่งที่ผมได้ยิน มีคนตะโกนบอกว่า มีคนจมน้ำครับ ด้วยความที่เราเคยทำร่วมกตัญญูเคยทำจิตอาสาครับ ผมโดดลงจากรถหาเสียงครับ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป พี่เขาขับมอเตอร์ไซค์พาผมไปถึงจุดเกิดเหตุครับ ตรงนั้นยังไม่มีคน ผมลงไปที่จุดเกิดเหตุครับ สิ่งที่ผมเจอ ผมเจอรองเท้าครับ ผมเจอเรือครับ แต่ผมไม่เห็นคนครับ ผมรีบตะโกนถามพี่ฝั่งนู้นที่ขับเรือมาบอกว่าพี่มีคนจมน้ำ พาผมเลาะดูหน่อยว่าพี่เขาอยู่ตรงไหนแล้ว จะได้มาช่วยพี่เขาขึ้นจากฝั่งกัน พี่เขาก็ขับเรือพาผมลงที่แม่น้ำเลยครับ เราก็เลาะริมแม่น้ำไปเรื่อยๆนะครับ แม่น้ำน่าน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เราเลาะเรือไปเรื่อยๆ ช่วงนี้แม่น้ำน่านสูงไหมครับ น้ำเชี่ยวไหม ระหว่างที่ล่องเรือไปครับ ผมก็ตะโกนบอกพี่ พี่อยู่ไหน พี่ส่งเสียงหน่อยมาช่วยแล้วถ้าพี่ส่งเสียงไม่ได้พี่เอาอะไรตีกระทบน้ำหรือตีอะไรก็ได้ครับผมจะได้เห็น พี่ฝั่งนู้นเขาก็บอกว่าเห็นคนลอยผุบๆโผล่ๆครับ ชูมือโผล่มาแต่แขน ผมล่องเรือไปเรื่อยๆครับตามริมแม่น้ำสุดท้ายแล้วครับเรารู้สึกว่าเราต้องจอดครับน้ำเชี่ยวไหลแรงเราไม่ไหวเรือจะล่ม ผมล่องเรือไปผมจอดครับที่ข้างแม่น้ำเชื่ออะไรไหมครับ สิ่งที่ผมพบเจอผมไม่เคยคิดนะครับว่าความบังเอิญจะบังเอิญขนาดนั้นผมไม่คิดว่าสิ่งนี้ผมจะได้พบเจอนะครับแม่น้ำน่านกว้างไหมครับ ใหญ่ไหมครับ จังหวะที่จอดเรือครับผมจอดเรือเข้าไปที่ริมแม่น้ำและเรือเนี่ยเราจำเป็นต้องมัดเชือกเพื่อไม่ให้มันไหลไปกับแม่น้ำครับจังหวะนั้นครับ ผมอยู่บนเรือกำลังลงจากเรือเท้าแรกที่สัมผัสน้ำครับ ในแม่น้ำน่านที่แสนกว้างใหญ่นั้น เท้าสัมผัสไป พี่เขานอนอยู่ตรงนั้นครับ เราลงไปปุ๊บเราสัมผัสกับเนื้อที่อยู่ข้างล่างใต้น้ำครับ มันเป็นความบังเอิญที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้เจอนะครับเสร็จแล้วเราหันหน้ามาคุยกันว่าโอเคพี่เขาอยู่ใต้นั่นแหละเราจะยังไงกันดี ผมก็เลยบอกไปบอกว่า เราต้องเอาพี่เขาขึ้นมาครับ พี่เขาคงลอยเหนื่อยเหนื่อยมาแย่แล้วเราจะเอาพี่เขาขึ้น เพราะแม่น้ำน่านไหลแรงไหมครับ ถ้าไม่เอาขึ้นเราอาจจะไม่เจอพี่เขาอีกแล้วครับ ผมเลยตัดสินใจเอาพี่เขาขึ้นจากน้ำ แต่เรื่องนี้ครับมีสิ่งที่สะเทือนใจครับ ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ผมมาหาพี่ช้าไป ผมช่วยพี่ไว้ไม่ทันแต่สิ่งที่ผมทำได้ครับ ผมขอพาพี่กลับบ้านนะครับ สิ่งที่ผมจะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องผมอยากจะบอกว่า ปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไม่จำเป็นต้องแก้ในสภาเสมอไป ปัญหาพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนด้านหน้า เราต้องช่วยเหลือทันทีครับ นี่คือตัวตนผม ที่เอามาให้พ่อแม่พี่น้องรับทราบนะครับเรื่องที่สองครับ ผมประสานงานและทำงานได้รวดเร็วครับ ผมเป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคครับ ทำงานอยู่กับหัวหน้าแพทองธารชินวัตรรู้จักไหมครับ ตอนนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นนายกนะเพราะงั้นนะครับด้วยประสบการณ์ทำงานครับผมเป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคครับผมเป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมครับผมเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับเพราะงั้น เพราะงั้นไม่ต้องห่วงนะครับผมสามารถประสานงานตรงนี้ได้รวดเร็วครับอย่างเมื่อวานผมได้มีโอกาสไปทำเวทีปราศัยครับ พ่อแม่พี่น้องเอาจดหมายเล็กมาให้ผม ผมรับจดหมายเมื่อวานครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ครับจดหมายน้อยไม่ไม่ไม่ได้ขอเงินนะครับ เขียนมาบอกว่าอยากให้รัฐบาลช่วยเลือกกองทุนหมู่บ้านอยากให้ส่งแต่ดอกเบี้ยยังไม่ต้องส่งเงินต้นค่ะเพราะเศรษฐกิจไม่ดีขอบคุณค่ะ ลองดูนะครับว่าผมทำงานได้รวดเร็วแค่ไหนผมรับหนังสือมาเมื่อวานครับลองฟังสิครับว่าใครได้ยินเราบ้างครับ นะครับ เพราะงั้นผมสามารถประสานงานรวดเร็ว และอย่างที่สามครับ ตอนนี้ปัญหาที่ทุกท่านได้ยินในจังหวัดพิษณุโลก เรื่องอะไรครับ ขยะใช่ไหมครับ เรื่องขยะตอนนี้เป็นปัญหาอย่างที่เห็นตามข่าวนะครับมีรอยริมมีรอยเข้าไปกลางคลองได้เห็นไหมครับ ขยะกองสูงถูกไหมครับ ผมแจ้งงี้ครับเราปล่อยให้อบจปล่อยให้เทศบาลปล่อยให้อบตโดดเดี่ยวเกินไปครับเพราะงั้นผมขอมาประสานงานดูแลจัดการเรื่องนี้ให้ครับจะขอเป็นตัวประสานผลักดันนะครับ ผมได้มีโอกาสโทรไปปรึกษาปัญหาเรื่องขยะกับคนคนหนึ่งครับไม่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องรู้จักกันหรือเปล่า ชื่อว่าด็อกเตอร์สมไทยวงศ์เจริญครับรู้จักไหมครับ หลายๆคนมองหน้ากันใครนะด็อกเตอร์สมไทยวงศ์เจริญงั้นอย่างนี้ครับวงพาณิชย์รู้จักไหมครับ เรามีของดีเมืองพิษณุโลกอยู่นะครับท่านแนะนำอย่างนี้ครับวิธีการแก้ปัญหาเรื่องขยะครับซึ่งผมไม่ได้นิ่งดูดายผมสอบถามปัญหาไปว่าแนวทางการแก้ไขเป็นยังไงได้วิธีการแนะนำมาสองวิธีครับวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผมต้องขอแรงพ่อแม่พี่น้องประชาชนถึงวันนี้เราต้องร่วมมือกันแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับสามารถแยกขยะเปียกและขยะแห้งได้ไหมครับ ถ้าขยะเปียกคืออะไรเอ่ยก็คือขยะเปียก ถ้าขยะแห้งคืออะไรมันก็คือขยะแห้งนะครับ เพราะงั้นแยกไม่ยากผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้ครับสิ่งที่ตามมาครับเราต้องขอแรงรถเก็บขยะครับ เก็บขยะเพื่ออะไรครับ เก็บขยะเพื่อแยกขยะทั้งสองอย่างอย่าเอาปนที่รถคันเดียวกัน ถ้าเราแยกขยะอย่างนี้ ในรถเปียกและรถแห้งนะครับไม่ปล่อยให้ผสมกันเราจะจัดการคัดแยกขยะได้ครับเพราะงั้นผมแจ้งงี้ครับ วิธีการแก้ปัญหา เราไม่ใช่เอาขยะไปทิ้งในบ่อทหารนะครับเราไม่สามารถขุดบ่อได้นะครับ เพราะปัญหาผมถามคำเดียวเลยครับถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่ทิ้งขยะสิบวันอยู่ได้ไหมครับ สิบวันอยู่ได้ไหม บางคนบอกไปเก็บหลังบ้านจะกองท่วมแล้วเพราะงั้นปัญหาครับเราต้องแก้ครับแก้โดยการที่หนึ่งจัดหาที่ทิ้งนะครับตรงนี้เราต้องเราต้องดูว่าบ่อขยะตรงไหนอยู่ใกล้และเราจะสามารถคัดแยกขยะไปลงบ่อนั้นเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องได้เร็วที่สุดครับ อย่างที่สองครับวิธีการแก้ปัญหาในระยะยาวครับ ผมแจ้งงี้ครับ เราจะต้องมีโรงงานแปรรูปขยะครับผมได้ปรึกษาทางนายกอบจนะครับว่าโครงการนี้เป็นเป็นยังไงบ้างท่านก็บอกว่าโครงการนี้เป็นไปได้นะครับในเรื่องการทำโรงงานแปรรูปขยะโดยดร.สมไทยได้ไปทำโรงงานแปรรูปขยะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตอนนี้ขยะในจังหวัดพิษณุโลกอยู่ที่ ห้าร้อยตันต่อวันเยอะไหมครับ เยอะไหม เชียงใหม่ หนึ่งพัน นะ เยอะกว่าเราอีกเขาจะจัดการกันได้เลยนะครับ กรุงเทพผมเชื่อว่ามีเป็นหมื่นแน่ๆนะครับเพราะงั้น วิธีการเบื้องต้นในการแก้ปัญหาขยะในระยะยาวเราจะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาขยะกันอีกเราจะทำกันทีเดียวและวางแผนเลยครับว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเราไม่ต้องมาคุยเรื่องขยะกันอีกแล้วนะครับเพราะงั้นเราจะทำการคัดแยกขยะครับ โดยตรงนี้จะเป็นโรงงานคัดแยกนะขยะในประเทศไทยนะครับส่งไปขายหลังจากคัดแยกเสร็จ ทางดร.ให้ข้อมูลผมมาครับว่าในประเทศส่งไปตามโรงงานที่รับซื้อยังไม่เพียงพอเลยครับเพราะงั้นปัญหาเรื่องขยะจัดการได้นะครับถ้ามีคนประสานและวางแผนในระยะยาวครับ ปัญหาขยะในพิษณุโลกจะหมดไปนะครับ สุดท้ายนี้ครับ เหตุผลที่สามที่ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เลือกผมนะครับ วันนี้ครับ เราไม่ได้มาเลือกเพื่อหาผู้แพ้หรือผู้ชนะครับ ผมขอให้ทุกท่านออกมากา เพื่อให้จังหวัดพิษณุโลกได้ไปต่อฝากบู้จเด็ศจันทราผู้สมัครเบอร์สองจากพรรคเพื่อไทยด้วยครับขอบคุณครับ
บู้จเด็ศจันทราเบอร์สองครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับในโอกาสนี้นะครับเราอยากให้ทุกท่านได้ร่วมกันถ่ายภาพนะครับเชิญ คุณบู้จเด็ศจันทรานะครับพร้อมกับทีมจาก
ขอเรียนเชิญ ทุกท่านเลยนะครับ
ทุกทุกท่านนะครับทั้งในส่วนของพิษณุโลกเองนะครับเขต
เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
สองนะครับท่านนพพลเหลืองทองนารานะครับสสปานทิพย์นะครับ
เรียนเชิญนะเรียนเชิญนะครับบนเวทีครับ
คุณใหม่นะฮะณัฐรัตน์ชามพูนนท์ครับนะฮะ วันนี้มาให้กำลังใจด้วยและขออนุญาตเรียนเชิญท่านสส จากทุกทุกพื้นที่ทุกทุกจังหวัดครับคนของพรรคเพื่อไทยรวมใจขอเสียงให้ พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในครั้งนี้ครับฝากพี่น้องกันไว้ด้วยพี่น้องครับ
ครับประธานทุกคนครับเชิญครับ
แขนอยู่ไหน ยกมือสูงสูงแสดงเบอร์สองเป็นสัญลักษณ์หน่อย ยกมาสูงสูงนะครับวันนี้ยังมีผู้ใหญ่อีกหลายท่านนะครับอันนี้เราถ่ายภาพกันก่อนนะยังมีผู้ใหญ่อีกหลายท่านนะครับที่จะร่วมกันปราศัยอยู่ อย่าเพิ่งกลับนะพี่น้องยังไม่จบเลย นะ อันนี้ร่วมถ่ายภาพกันเฉยๆยังมี
เอาละครับ เดี๋ยวพี่น้องด้านล่างนะครับพี่น้องด้านล่างใครมีป้ายชูป้ายนะครับพร้อมส่งเสียงดังๆครับ
ชูป้ายสูงๆนะพี่น้องนะ
อ้าวเบอร์สองส่งเสียงดังๆ นี่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
ถูกต้องครับ
ที่สื่อมวลชนทุกสำนักนะครับจะต้องลงภาพนี้นะฮะขอเสียงชาวพิษโลกเขตหนึ่งที่จะกาเบอร์สองปรบมือดังๆยาวๆ
พี่น้องบ้านคลองบึงพระเทศบาลพระชุมพลวัดจันทร์และอรัญญิกครับวันนี้เทคะแนนใจให้เบอร์ ชูมือสูงสูงเบอร์ เบอร์ วันนี้สื่อมวลชนบันทึกภาพไว้แล้วนะครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับวันนี้มากันแล้วนะครับมาฟังการปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยในรอบนี้บอกเลยครับ ว่าทุกท่านทุกคนจะได้สิ่งที่เป็นคำตอบในครั้งนี้อย่างแน่นอนและท่านต่อไปที่จะ ขึ้นมาปราศัย